ถือว่ามีประโยชน์ เครื่องบินจอดอยู่ที่สนามบินเตโช ซึ่งเป็นท่าอากาศยานใหม่ด้วยความโดดเด่นของประเทศในช่วงฤดูพายุไต้ฝุ่นลูกหนึ่งแม้จะมักไม่พบเห็นตรงกันแต่ข้อมูลจากแคมโบเดียนสระบุว่าสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกได้รับอนุญาตมาลงจอดโดยสารหลายลำเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายในช่วงพายุซัดถล่มฮ่องกงรายงานระบุว่าพายุรากาซาซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปถึงฮ่องกงและจีนในตอนเช้าวันพุธ 24 กันยายน สร้างสถานการณ์ความพร้อมรับมือสำหรับสภาพอากาศที่ล่าช้าน้อย และคาดว่าจะมีเที่ยวบินจากสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกกว่า 500 ลำยกเลิกแล้วโดย เฉพาะทางแอร์ไลน์ฮ่องกงทั้งหมด 13 ลำที่ได้รับอนุญาตลงจอดในช่วงเวลาที่กำหนดในขณะเดียวกันท่าอากาศยานเตมีค่าใช้จ่ายประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ ราว 47.6 ล้านบาท ที่รองรับผู้โดยสารปีละประมาณ 13-15 ล้านคนและสินค้ารวมประมาณ 175,000 ตันแม้จะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสามารถรองรับในอนาคตเช่นเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 30 ล้านคนภายในปี 2030 และ 50 ล้านคนภายในปี 2050 ซึ่งเป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชาท่าอากาศยานนี้กลายเป็นเทรนด์บนโซเชียลมีเดียและภาพถ่ายที่โด่งดังเนื่องจากมีผู้เข้าชม จำนวนมากในช่วงเวลาเดียวกันโดยเฉพาะเมืองต่างๆที่มีการจัดการด้วยระบบเครื่องบินอยู่แต่ประเด็นสำคัญคือความแตกต่างระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติเตโชและสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งแสดงให้เห็นว่าสถานที่เหล่านี้มีความหลากหลายในการจัดการและตอบสนองต่อสภาพอากาศด้วยข้อมูลที่มีอยู่ควรเป็นเรื่องที่สนใจและเปิดโอกาสให้ผู้อ่านสำรวจแนวคิดใหม่ๆ